สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพา ทำ quest รายวันปราณ5นะครับ เป็น quest ผลักกล่องนะ quest ผลักกล่องเนี่ยเราจะสามารถมารับ quest ได้ที่พนักงานทดสอบปราณ5ซึ่งจะอยู่ในสำนักของเรานะฮะ แล้วพนักงานทดสอบนี่อยู่ตรงไหน พนักงานทดสอบจะอยู่ตรงจุดแรกปราณ5นะครับ จะเป็นรูปไอคอนเลข5อย่างนี้ใน map สำนักเรา ให้เราเดินไปหาเขาได้เลยครับ พอเดินมาถึงแล้วก็กดคุยครับ ลืมไป คู่นะฮะ อันนี้จะมี ภารกิจ พนักงานทดสอบ เห็นนะครับ ทิ้งก่อน เมื่อกี้ผมรับ quest ไว้นะ เข้าไปดูว่ามันใช่ไหม ให้เราลบ quest ก่อนถ้าเราออกมานะครับ ออกมาให้ลบ quest ก่อน เสร็จแล้วก็ให้กดคุยครับ ข้าอยากทดสอบ มันจะมีพลังความกล้าและก็กำลังครับ เลือกเป็นพลังนะฮะ มีระดับยากกับง่าย เอาที่ง่ายก่อนแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบนะ เมื่อเราเข้ามาแล้วครับ เราจะเข้าสู่ฉากนี้ ฉากนี้จะมี ไหเหล้า ที่เราต้องตีนะครับ แล้วก็หีบไม้ วิธีการเล่นก็คือ ให้เราเลือกไหเหล้าอันใดก็ได้ครับ อันใดก็ได้ มันจะเป็นค่ากำลังของเราไหเหล้าเนี่ยให้เราตีไปเลย ตีเสร็จปุ๊บผมเอาอันที่5นะ ตีเสร็จปุ๊บ ไปกดที่หีบไม้ ก่อนจะกดให้ดูก่อนนะครับ เราจะต้องผลักหีบไม้เข้าไปตรง NPC ยืนอยู่ ในเขตวงสีขาวๆตรงนั้นนะ พาไปดู นี่เขตวงนี้ถึงจะผ่านนะครับ เราต้องตีไหเหล้าก่อน พอตีเสร็จปุ๊บคลิกที่หีบไม้ เล็งให้ดี คลิกที่หีบไม้ครับ มันจะเกิดหลอดนี้ขึ้นมา ผมก็จะ โยนไปประมาณนี้ไม่ถึงทำไง ไปกดใหม่ นี่ครับ กดกล่องมาใหม่ เสร็จแล้วทำไงต่อครับ ไปตีไหเหล้าใหม่ครับ ตีไหเหล้าใหม่ ทีนี้เอาเลข8ดู มากดใหม่ครับ เริ่มมา เดี๋ยวเอา ค่าหลอดประมาณเดิม โอ้โห ปิวไปซะ มองไม่เห็นฝุ่น เราต้องไปเก็บไหเหล้านะครับ เก็บไหเหล้าเรื่อยๆไม่ใช่ เก็บหีบไม้ขออภัย ทุกครั้งที่เราโยนแล้วมันไม่ตรงนะ เราต้องไปเก็บหีบไม้มาใหม่ แล้วก็มาตีไหเหล้าใหม่ เอาเลข5นี่แหละ ง่ายดี เมื่อกี้เกือบสุดหลอดนะ เลข5เล็ง พร้อม ยิง ไม่ถึง เลข5นี่น่าจะต้องหมดหลอด เอาใหม่เอาใหม่ เลข5นะน่าจะต้องหมดหลอด เล็ง พร้อมยิง ปั๊บถึงไหมถึงแน่ครับอันนี้ ถ้าอย่างนี้ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว มาคุยกับ NPC พนักงานทดสอบปราณ5ตรงนี้นะครับเพื่อจบ quest ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ ให้เราย้อนกลับไปหาผู้ บรรยาย นะเพื่อรับรางวัลก็คือตัวนี้นะตัวนี้ เสร็จแล้ว นี่เลย จากนั้นกดออกได้เลยครับ เกือบลืม ในกล่องนี้นะโอ้โหอันนี้เยอะแยะไปหมด ในกล่องนี้ ก็จะได้ป้ายยอดวรยุทธ์นะครับ นี่เลย เสร็จแล้วก็กดออกได้เลยครับ ถือว่าเป็นอันจบ quest นะฮะ ก็ สำหรับใครที่ทำไม่เป็นก็สามารถดูจากคลิปนี้และทำตามไปได้เลยนะ ส่วน quest อื่นๆเดี๋ยวทยอยลงให้นะครับเหมือนเดิมครับก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยสวัสดีครับ